เฮ้ย ลุ้นค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเจนจะมาเปิดแพ็คตำนานทองที่ใช้เหรียญ GP ในการเปิดค่ะ เจนเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะมีกันครบหมดแล้วนะคะ แต่เจนยังมีไม่ครบค่ะ เจนขาด 3 ตัว เจนขาดล็อบบี้คีน เบิร์แคมโลซิสกี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันเลยค่ะ ว่าวันนี้เจนจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่า จะได้อย่างที่ต้องการหรือเปล่านะคะ ไปกันเลย จะเริ่มเปิดแล้วนะคะ กดแล้ว มาไหมเอ่ย ไปลุ้นกันต่อเลยค่ะ กดแล้วนะคะ
It sound right, boy.
รอบนี้ ไปต่อกันเลยค่ะ รอบนี้ เจนว่ามาแน่นอนนะคะ เปิดแล้ว กดแล้วนะคะ กดอีกรอบ เปิดเลยแล้วกันนะคะ
It sound right, boy.
มาไหมเอ่ย มาไหม เฮ้ย ลุ้นค่ะ เน็ตเวทนะคะ เปิดได้เน็ตเวทนะคะ เจนมีแล้วค่ะทุกคน เราให้ดีใจอีกแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไปลุ้นกันต่อ เอ้ ย
It sound right, boy.
เข้าไปเปิดตรงนี้หน่อยนะคะ มาไหม ค่ะ เจนว่ารอบนี้ต้องมาแน่นอนนะคะสีทอง พูดให้กำลังใจตัวเองค่ะ กดแล้วนะ
It sound right, boy.
มาไหมเอ่ย เอ้ย มาไหม แสงสีทอง ทำไมถึงไม่มา จะกดแล้วนะคะ ป้าย พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยนะคะ ใครเอ่ยเป็นใครคะ ล็อบบี้สคีนนะคะ
Wow.
ทุกคน เราได้ตำนานเบิ้ลค่ะทุกคน ล็อบบี้คีนกับโรซิสกี้นะคะ คือเป็นตัวที่เจนอยากได้ด้วยค่ะ ทุกค
It sound right, boy.
น ดีใจมากเลยค่ะ เหลือตัวเดียวแล้วนะคะ ที่เจนอยากได้ เบิร์กแคมป์ค่ะ พี่เบิร์กแคมป์ต้องมาแล้วนะคะ เบิร์กแคมป์จ๋า ต้องมาแล้วนะ เพื่อนมากันหมดแล้วนะ เบิร์กแคมป์ ลุ้นนะคะ ลุ้น ไม่เป็นไรค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ กดต่อเลยนะคะ
It sound right, boy.
รัวๆค่ะ รัวๆไปเลย บุกแคมป์ ป้าบ กดไปแล้วนะคะ เบิร์กแคมต้องมาแล้วนะ จะไง ก็ยังไม่มา ขอแค่คนเดียวนะคะ อีกคนเดียว เบิร์กแคม เบิร์กแคม
It sound right, boy.
ชวบ ฟึบ อ่ะ ยังไงเบิร์กแคม กดแล้ว ต่อค่ะ ต่อ อีกสัก หน่อย เบอร์แคม จะไม่เรียกชื่อพี่เขาแล้วนะคะ มา ปึ๊บ ปั๊บ
It sound right, boy.
ไปค่ะ จะไง
It sound right, boy.
อีกสักหนึ่งทีนะคะ ชวบ เอ้ย มาไหมรอบนี้ กดแล้วนะคะ
It sound right, boy.
อ่ะยังไง ครั้งสุดท้ายของเจนแล้วนะคะจะไปดูกันนะคะว่าเบิร์กแคมป์จะมาหรือเปล่านะคะเหลือแค่คนเดียวค่ะ เปิดตรงนี้ดีกว่านะคะ พี่เบิร์กแคมป์ไม่มานะคะ ค่ะเจนก็เปิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเจนเปิดได้3ตัวค่ะล็อบบี้คีนโลซิสกี้นะคะเน็ตเวทค่ะเจนสมหวังแค่2ตัวนะคะพี่เบิร์กแคมป์ไม่มาค่ะ ค่ะหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย ปิ๊งปิ๊ง